สำหรับใน EP ที่ 2 นี้นะครับ เราจะมาจัดแสงกันแบบไฟดวงเดียวโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อ softbox ครับ ดูแสงละมุนละไมมาก โอ้ไม่เปลืองตังค์ด้วย แจ่มครับ ติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ EP 1 นะครับ เราได้ทำคอนเทนต์จัดไฟแบบไม่ใช้ softbox นะครับ ในคลิปนี้ EP 2 เราก็จะมาจัดไฟแบบไม่ใช้ softbox แต่ว่าเราจะเปลี่ยน character ของแสงเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง character ในแสงแรกที่เราได้จัดไปนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ Three Point Lighting คือมีแสงที่มาจากด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบแสงแบบ hard hard แบบที่ผมได้จัดไปใน EP แรกนะครับ จะมีแสงแบบ black light มาแบบเต็มเลยครับ ข้างคอนี่คือแสงมาแบบเยอะมากเลย บางคนที่ชอบความสว่างมากๆเนี่ยก็จะชอบนะครับ แต่ใน EP นี้นะครับ เราจะจัดแสงแบบให้แสง soft เลย นุ่มเลยนะครับ เหมือนเราใช้ softbox ตัวที่ใหญ่ ๆ เลยนะครับ โดยการที่เรามีไฟแค่ดวงเดียวครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ softbox แต่อย่างใด อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับ EP แรกเลย ก็คือมีเรื่องของแผ่นโฟม สีขาว มีขา C stand ซึ่งเป็นขาแบบถูกๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแพงมากก็ได้ เพราะว่าเราแค่มาหนีบตัวโฟมเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวไฟพระเอกของเรานะครับ ตัว Nanlite FS 150 แบบไม่ได้ซื้อ softbox เพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อ softbox แล้วต้องการที่จะให้แสงนุ่มขนาดนี้แบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะตอนนี้ อันนี้คือผมจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากได้นุ่มขนาดนี้คือเราต้องซื้อ softbox พวก 90เซนติเมตรแล้วมันค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะครับ ไหนจะต้องไปซื้อพวกกิบตารางอีก แล้วก็ต้องใช้พื้นที่ในการจัดแสงเยอะแยะมากมายนะ ใครอยากได้แสงที่นุ่มละมุนแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้ softbox ใช้ไฟเพียงแค่ดวงเดียวเนี่ย ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับไฟเสริมของเราก็จะเป็นตัว Nanlite Little Light 5C มาแต่งเติมสีสันไฟฉากหลังให้กับตัวฉากของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่งของการวางโฟม แล้วก็การวางไฟกันเลยนะครับ ว่าใน EP ที่ 2 เนี้ยเราจะจัดใน character แบบแสงนุ่มๆนะครับ เราจะเอาไฟเนี่ยวางไว้ตำแหน่งไหน เดี๋ยวเราดูกล้องกว้างกันเหมือนเดิมครับ ก็ตัวนี้นะครับไฟ Nanlite FS 150 จากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราได้วางไว้ข้างหลัง ส่องลงมาชิ่งโดนโฟมนะครับ แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งของไฟ เราไม่ได้อยากได้ไฟพวก hair light black light แล้วนะครับ คราวนี้เราต้องการแสงแบบละมุนนุ่มมากๆเลย เราก็เลยต้องเอาไฟตัวนี้ครับมาส่องไม่ให้โดนแบบนะครับ ถ้าเราไม่มี softbox ต้องบอกก่อนถ้าเกิดเราไม่มี softbox แล้วเรามีแค่ไฟส่องโดนหน้าจะเป็นยังไงครับ คือแสงมันจะ hard ขนาดนี้เลยนะ ก็คือแสงเป็นแบบนี้เลยที่เพื่อนๆเห็นเลย คือมันไม่โอเคเลยนะครับ แต่ผมปรับทิศทางของไฟหน่อย แบบนี้ เห็นไหมครับ คือแสงเนี่ยจะนุ่มละมุนเหมือนเราใช้ softbox เลย เพราะฉะนั้นไฟตำแหน่งหลักของเราครับ ไฟหลัก Nanlite FS 150 ผมจะวางไว้ตรงข้างขวาของมือผมนี่แหละครับ แล้วก็ทะแยง ตบขึ้นไปแบบนี้นะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราส่องขึ้นไปเบ้ากับบนฝ้าได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าทิศทางที่แสงมันจะลงมาเนี่ยแน่นอนครับว่าแสงมันจะลงมาทางด้านหน้าตรงนะครับ แต่คราวนี้เราต้องการที่จะเลียนแบบเวลาเราวางไฟ key light เนี่ยเราก็จะวางไว้ตรงข้างซ้ายหรือว่าข้างขวา 45 องศา เพราะฉะนั้นเราจะเลียนแบบเหมือนตอนที่เราขึ้นไฟตัวใหญ่ที่มี softbox ใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องส่องไฟเนี่ยไปโดนตัวโฟม ซึ่งตัวโฟมเนี่ยผมวางไว้ด้านขวา เพื่อให้ฝั่งนี้สว่างนะครับ ไฟด้านขวาโฟมด้านขวาตรงนี้ผมก็จำลองว่ามันคือตัวไฟ key light คือ softbox ก็เหมือนกับเรามีไฟตัวหนึ่งมี softbox ตัวใหญ่ๆ 90 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็สาดแสงลงมาแสงที่ได้ก็จะนุ่ม แต่ว่าคราวนี้เราไม่มีตังค์ซื้อหรือว่างบประมาณไม่พอหรือว่าที่ไม่พอที่จะใส่พวก softbox เราส่องไปเลยครับ ปึ้งนี่ตรงนี้แล้วมันก็จะสะท้อนแสงเบ้าแสงจากตัวโฟมเนี่ยสะท้อนลงมาแน่นอนครับว่าตัวโฟมเนี่ยเราสามารถที่จะใช้โฟมหนาขนาดไหนก็ได้นะ แต่ขอให้มันเป็นตัวโฟมที่เป็นสีขาวนะครับ แน่นอนเลยว่าไอแผ่นเบ้าแสงต่างๆ หรือว่า reflect ต่างๆเนี่ยมันก็ใช้ได้ แต่อย่างที่บอกไปในคลิปแรกนะครับ ว่าแสงมันค่อนข้างที่จะ hard นิดนึง ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึง ถ้าเกิดเราใช้เป็นโฟมเนี่ยก็คือ soft เลยนะครับ เห็นไหมว่าแสงที่ส่องโดนหน้าผมเนี่ยคือมัน soft มากๆ เหมือนเราใช้ softbox แพงๆเลยนะครับ อันนี้ใช้ไฟแค่ดวงเดียวเองนะ แล้วก็ตำแหน่งต่อไปนะครับ เมื่อเราได้ไฟ key light คือไฟหลักแล้วส่องมาปึ้งกระทบโดนเด้งมาปั๊บโดนหน้า ตอนนี้ดู สีหน้าของผมเห็นไหมว่าแสงที่กระทบโดนหน้าคือมันละมุนมากเหมือนเราใช้ softbox ตัวใหญ่มากจริงๆนะครับ แล้วคราวนี้ตำแหน่งที่2นะครับ ตรงนี้ผมเพิ่มเติมขึ้นมา ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเราควรที่จะมีโฟมสัก 2 แผ่นนะครับเผื่อจะมาเบ้าเปิดทางด้านมืดนิดนึงนะครับ โฟมตำแหน่งที่2นะครับของผมตั้งไว้อยู่ตรงนี้ด้านล่างแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเอาออก เห็นไหมครับว่าแสงมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ contrast เยอะมากเลย เงาใต้คออะไรต่างๆนะครับ มันจะมาเยอะมากแล้วคราวนี้หน้าของเรานะครับ มันค่อนข้างที่จะลอย แสงมันก็ยังดูไม่นุ่มมาก ดูมืดๆอึมครึมอึมครึมไปนิดนึงนะครับ เราก็เลยเอาโฟมตำแหน่งตัวที่2เนี่ยมาไว้ข้างล่างตรงนี้ เราจะหาโต๊ะหาเก้าอี้หาอะไรมาวางก็ได้ ให้มันทะแยงนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ผมจะไม่ได้วางแนวราบแบบนี้นะ ผมจะไม่ได้วางพอดีกับโต๊ะ แต่ว่าผมจะวางให้มันทะแยงขึ้นมาแบบนี้ ทะแยงมาหาหน้าเรานะครับ เพราะว่าเวลาแสงเดินทางนะครับ ไฟหลักอยู่ตรงนี้นะครับ พอมันเดินทางปุ๊บไปชนตรงนี้ครับ เบ้ามา ปึ้ง เบ้าโดนหน้าเราด้วยนะครับ แล้วก็เบ้าโดนโฟมนี้ด้วย พอโดนโฟมตรงนี้ครับ แสงจากโฟมขาวเนี่ยมันก็จะท้อนกลับมาทำให้เปิดเงาตรงนี้ได้ เห็นไหมอันนี้คือไม่มี แล้วก็อันนี้คือมี เห็นไหมครับว่าแสงมันจะสว่างขึ้นมาทันทีเลยก็คือเปิดทางด้านนี้แล้วก็เปิดทางด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นแค่เรามีขา C stand ที่เราสั่งจาก Lazada ก็ได้หรือว่า Shopee ก็ได้นะครับราคา 400-500 เท่านั้นเองก็จะได้ขามาเพื่อหนีบโฟมแบบเนี้ย อันนี้คือถือว่าเป็นตัวพระเอกของเราเลยนะไม่มีขา C stand นะครับมันไม่สามารถหนีบโฟมได้ตามทิศทางหรือว่าตามองศาที่เราต้องการนะเราเลยต้องมีขา C stand แบบนี้นะครับแล้วก็เอาโฟมเนี่ยหนีบขึ้นไป เห็นไหมถ้าเกิด เราสังเกตดูดีตำแหน่งที่ผมวางโฟมเนี่ยคือเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ผมจัดไฟที่มี softbox ทั่วไปเลยคือเหนือหัวแล้วก็ทะแยงลงมา 45 องศานะครับแสงที่ได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูแบบไม่มีไอตัวโฟมตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อันนี้คือแบบไม่มีโฟมอันนี้แค่เป็นแสงเบ้าออกมานิดเดียวนะครับจะมีแสงแบบอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่มีโฟมตรงนี้ด้วยก็มืดไปกันใหญ่คือเหมือนกับเราเปิดไฟบ้านทั่วไปเลยแต่ถ้าเกิดเรามีโฟมตรงนี้เข้ามาช่วยครับทั้ง2ตำแหน่งนะ ก็จะได้แสงที่นุ่มนวลละมุนละไมมากครับเหมือนเราใช้ softbox แพงๆเลยนะครับ และนี่นะครับคือการจัดไฟด้วยไฟเพียงแค่ดวงเดียวนะครับแบบไม่ต้องเสียตังค์ไปจ่ายซื้อ softbox ตัวใหญ่ๆให้มันเปลืองงบประมาณมากขึ้นนะครับถ้าเกิดใครมีพวก Nanlite Forza 60 FS 150 อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะนำไปจัดแสงแบบนี้ได้เลยนะครับขอแค่มีจานกระจายแสงไอตัวจานกระจายแสงเนี่ยก็ถือว่าสำคัญไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีจานกระจายแสง เห็นไหมครับว่าแสงเราไม่สามารถบังคับได้เลยคือมันจะบานออกมาจากตัวไฟ LED เลยแล้วมันก็ จะกระจายไปหมดเลยครับกระจายทั่วไปหมดเลยทำให้เราไม่สามารถควบคุมทิศทางของแสงได้จานกระจายแสงก็ถือว่าสำคัญในการจัดไฟแบบไม่มี softbox โดยไฟเพียงดวงเดียวนะครับพอเราใส่กลับคืนเข้าไป ปุ๊บคราวนี้แสงมันจะพุ่งตรงไปหาโฟมโดยทันทีนะครับโดยที่มันจะไม่บานออกพอโดนโฟมปุ๊บแสงมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าผมทันทีเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการจัดไฟด้วยไฟเพียงดวงเดียวแบบไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ softbox ส่วนด้านหลังเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นตัว Little Light 5C หรือว่าใครมี Nanlite Power Tube 2 6C ก็สามารถมาจัดไฟแบบนี้ได้หรือว่าใครมีพวกโคมไฟหรือว่าไฟปกติที่เป็นไฟสีขาวอย่างเงี้ยแล้วเราเอาแผ่นเจลไปปิดนะครับพวกแผ่นเจลสีฟ้าสีแดงสีเหลืองอะไรต่างๆไปปิดปุ๊บแล้วก็สะท้อนไปยัง background light ของเรานะครับทำให้มีไฟที่ background light ของเรา มันก็สามารถที่จะแยกตัวฉากกับตัวแบบเนี่ยออกมาได้แบบชัดเจนเลยถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะครับแบบไม่มีไฟ background light ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ก็สามารถที่จะทำได้ก็ไม่ต้องเสียตังค์ครับแค่ไฟดวงเดียวโฟม2แผ่นจบเลยครับแสงแบบนี้ละมุนละไมมากครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะให้ฉากของเราเนี่ยมันดูมีมิติดูเด่นมากขึ้นดูมีลูกเล่นเยอะเติมแต่งมากขึ้นนะครับ นี่ครับก็ไปหาไฟอะไรมาแต่งเติมไว้ด้านหลังก็ได้นะครับ ฉากของเราเนี่ยจะได้ดูไม่จืดจนเกินไปนะเนี่ยครับพอเราเอาไฟพวก Little Light 5C หรือว่าไฟ RGB นะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีของไฟได้แม้เราต้องการฉากสีอะไรเนี่ยเราเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องถ้าเกิดเป็นเจลเนี่ยแน่นอนครับว่าแสงอาจจะได้ไม่ตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกไฟ RGB เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแสงฉากหลังตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เราต้องการแสงสีอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยตามไฟ RGB นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฟที่โอเคมากๆเลยในการทำ home studio เล็กๆ อยู่ในบ้านหรือว่าทำไลฟ์อะไรต่างๆ และอยากได้แสงที่นุ่มนวลนะครับ ก็นำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆหลายๆ คนเลยนะที่มีไฟดวงเดียวแล้วไม่มี softbox นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคการจัดไฟแบบไหนมาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ เยี่ยม